รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในยุคสมาร์ทเทคโนโลยีแบบนี้นะคะ คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต เพราะหากไม่มีเงินเราก็ไม่มีปัจจัยอื่นๆตามมา และด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายๆ คนจึงหันมาหาประโยชน์จากเงินด้วยการลงทุน การลงทุนก็มีหลายวิธีนะคะ เช่น การเล่นลอตเตอรี่ การเล่นหุ้น การซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือบางคนอาจเลือกซื้อกองทุนรวม ซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดและความชอบของแต่ละบุคคลค่ะ อีกหนึ่งวิธีการลงทุนที่ยังไม่เป็นที่รู้จักและแพร่หลายมากนัก ก็คือการเก็งกำไรจากค่าเงิน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาอธิบายรายละเอียดของวิธีการลงทุนแบบนี้ว่ามันเป็นยังไง มีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะ การเก็งกำไรจากค่าเงินอธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือการที่เรานำเงินสกุลหนึ่งไปแลกอีกสกุลหนึ่ง และอาศัยช่วงเวลาของการแข็งตัวหรืออ่อนตัวของเงิน เพื่อหากำไรจากเงินนั้นนะคะ วิธีการเก็งกำไรจากค่าเงินเนี่ยก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับประสบการณ์ และไหวพริบทางการเงินของแต่ละบุคคล สำหรับวิธีหลักๆที่เราจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ คือการถือครองเงินที่มีสกุลสูงกว่าหรือเสถียรกว่าค่ะ และรอให้เงินอีกสกุลหนึ่งแข็งตัว จากนั้นเราจึงนำไปแลกกลับคืนมาค่ะ วิธีที่2นะคะ คือการแลกเงินทีเดียวถึง3สกุล คือนำสกุลที่1ไปแลกสกุลที่2 สกุลที่2ไปแลกสกุลที่3 และนำสกุลที่3กลับมาแลกสกุลที่1ทันที วิธีนี้นะคะ จะอาศัยช่องว่างของอัตราแลกเปลี่ยนของเงินค่ะ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเงินเนี่ยจะอ่อนค่าหรือว่าแข็งค่าค่ะ ค่ะ เพื่อความเข้าใจและความกระจ่างมากขึ้นนะคะ เราจะมายกตัวอย่าง สำหรับตัวอย่างกรณีแรกนะคะ สมมุติว่าให้เราถือเงินไว้ 100 ดอลลาร์ไปแลกเงินบาทนะคะ โดยสมมุติให้ตอนนั้นเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 40 บาทต่อดอลลาร์ เราก็จะสามารถแลกเงินบาทได้ 4,000 บาท
และจากนั้นเราก็รอให้เงินบาทแข็งตัว เราก็จะทำการแลกกลับคืนมา ในกรณีนี้เราก็สมมุติว่าให้เงินบาทเนี่ยแข็งตัวไปเป็นอัตรา 34 บาทต่อดอลลาร์นะคะ เวลาแลกกลับมาเราก็จะได้กำไรถึง 600 บาทค่ะ ซึ่งกำไรส่วนนี้นะคะก็เกิดจากเงินที่เราเนี่ยไม่ได้แลกกลับคืน ส่วนต่างตรงนี้เราจะเรียกว่า Capital gain ค่ะ สำหรับตัวอย่างกรณีที่ 2 นะคะ จะแลกเงินถึง 3 สกุลค่ะ โดยเราจะกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนดังนี้นะคะ 1. ให้เงินดอลลาร์เนี่ยแลกเงินบาทได้ 34 บาท 2. ให้เงินดอลลาร์แลกเงินหยวนจีนได้ 8 หยวน 3. ให้เงินหยวนจีนแลกเงินบาทได้ 5 บาทค่ะ สมมุติจากสถานการณ์เดิมนะคะ ปกติแล้วเราจะถือเงินไว้ 100 ดอลลาร์ ก็จะแลกเงินบาทได้ 3,400 บาท แต่ในกรณีนี้เราจะนำเงิน 100 ดอลลาร์เนี่ยไปแลกเงินหยวนจีนก่อน เราก็จะได้ 800 หยวน จากนั้นเราก็นำเงินหยวนจีนเนี่ยกลับมาแลกเงินบาททันที เราจะได้เป็น 4,000 บาทค่ะ ซึ่งเราจะได้กำไร 600 บาททันที โดยที่ไม่ต้องรอการปรับตัวของอัตราแลกเปลี่ยนเลยค่ะ
เอาล่ะค่ะ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าการลงทุนทุกชนิดย่อมมีความเสี่ยง เมื่อมีผู้ได้ประโยชน์ ก็มีผู้เสียประโยชน์สำหรับการเก็งกำไรจากค่าเงินนะคะ เราก็อาศัยประโยชน์จากการอ่อนตัวและแข็งตัวของเงิน เราจะมาดูกันนะคะ ว่าการอ่อนตัวและแข็งตัวของเงินนั้น ส่งผลดีผลเสียกับใครบ้างอย่างไรบ้างค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาดูผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะ เมื่อมีการปรับตัวของค่าเงินค่ะ ในกรณีที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะ ผู้นำเข้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ เพราะเขาสามารถซื้อสินค้าได้มากขึ้น โดยใช้เงินในปริมาณเท่าเดิม แต่สำหรับผู้ส่งออกเนี่ยก็จะเป็นผู้เสียประโยชน์ค่ะ เพราะว่าจะต้องขายสินค้าให้ได้จำนวนมากขึ้น ถึงจะได้เงินเท่าเดิมที่เคยขายได้นะคะ ง่ายๆก็คือเขาเนี่ย มีรายได้ลดลงจากเดิมค่ะ ในกรณีที่เงินบาทอ่อนค่านะคะ ผู้นำเข้าก็จะเป็นผู้เสียประโยชน์ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องใช้เงินจำนวนมากขึ้น ถึงจะซื้อสินค้าได้เท่าเดิมค่ะ แต่ก็เป็นผลดีกับผู้ส่งออกนะคะ เพราะว่าในการที่เขาขายสินค้าปริมาณเท่าเดิมเนี่ยเขาก็จะได้เงินจำนวนมากขึ้น สำหรับประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกเป็นหลัก การที่เงินบาทอ่อนค่าลงเนี่ยจะเป็นผลดีกว่าการที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นค่ะ
สรุปว่าการเก็งกำไรจากค่าเงินนั้น ถือเป็นวิธีการลงทุนที่น่าสนใจวิธีหนึ่งเชียวนะคะ แต่จะได้ผลตอบแทนมากหรือน้อย ก็ขึ้นกับไหวพริบทางการเงินของแต่ละคนค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ